ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับว่าในการถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาเราขันโบ๊ทถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันสะเด็ดน้ำได้ที่แล้วแล้วเราขันกลับเข้าไปเลยเนี่ยน้ำมันที่ตกค้างอยู่จริงๆแล้วมันยังเหลืออีกเยอะแค่ไหนนะฮะและต้องทิ้งไว้ระยะเวลาประมาณไหนมันถึงจะออกหมดนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันออกไม่หมดหรอกนะฮะเพราะว่าน้ำมันมันก็มีความหนืดของมันอยู่มันก็จะเกาะตามซอกต่างๆของเครื่องยนต์อยู่นั่นเองนะฮะแต่วันนี้นะครับเราจะลองดูนะฮะว่าถ้าเราทิ้งเอาไว้สัก3ชั่วโมงหลังจากที่ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเนี่ยมันเริ่มหยดช้าๆลงแล้วเนี่ยทิ้งไว้3ชั่วโมงมันจะยังเหลือน้ำมันเครื่องตกค้างในเครื่องยนต์เนี่ยไหลออกมาได้อีกประมาณเท่าไหร่นะครับผมและก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทคาแลกนะฮะที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง liquimoly นะฮะมาให้เราถ่ายเติมเข้าไปในวันนี้นะฮะส่วนจะเป็นน้ำมันเครื่อง liquimoly ตัวไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ3ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำมันที่ตกค้างในห้องเครื่องเนี่ยที่มันไหลแจ๊ะแมะแจ๊ะแมะกันเนี่ยนะมันมีอีกเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้คือน้ำมันเครื่องเดิมที่เราถ่ายกันไปตอนแรกนะฮะแล้วเราก็เปลี่ยนถังจำกันได้ไหมถังใสๆนะฮะนี่คือถังใสๆที่ยังไหลออกมาอีก3ชั่วโมงนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีหกพื้นนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่ามันไหลย้อนกลับไป มันมีน้อยแล้วแหละแต่มันไหลย้อนนิดนึงก็ยังมีอีกนิดนึงนะฮะก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องมันก็ยังมีตกค้างอยู่แหละถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องเองพยายามทิ้งไว้เรื่อยๆไม่ต้องรีบนะฮะปล่อยให้น้ำมันเนี่ยมันไหลออกมาให้เยอะที่สุดนะครับเวลาเราเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเนี่ยจะได้มีปริมาณของน้ำมันเครื่องใหม่เนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะฮะแต่ก่อนจะเติมนะครับอย่าลืมปิดโบ๊ทถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะซึ่งเราก็ทำวิธีนี้กันหลายครั้งแล้วนะฮะบางทีก็รู้สึกว่าไม่ต้องถ่ายให้ดูก็ได้ส่วนวิธีการขันนะฮะก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าขันเข้าแค่พอตึงๆนะฮะไม่ต้องแน่นมากนะครับและพระเอกของเราในวันนี้นะครับ Liquimoly Formula นะฮะ API SN MA2 ขนาด 0.8 นะฮะใช้ได้ทั้งรถ automatic และรถสกูตเตอร์นะครับ Liquimoly Formula เปิดมาไม่มีฉลากแปะข้างบนนะฮะเปิดปุ๊บเทได้เลยนะครับถ้าเป็นรถสกูตเตอร์ก็จะเติมยากนิดนึงอาจจะต้องมีกรวยมาช่วยนะฮะเทไปให้หมดกระป๋องเลยครับ เมื่อเติมเสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝา ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะฮะก็จบแล้วนะครับกับการทดลองนะฮะว่าถ้าเราทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยน้ำมันเครื่องที่ตกค้างมันยังเหลืออีกประมาณเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเองเนี่ยถ้าคุณมีเวลาคุณทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้นะฮะน้ำมันเครื่องก็จะค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ก็ระวังพื้นเลอะนิดหนึ่งนะฮะส่วนน้ำมันเครื่อง liquimoly นะฮะ Formula 0.8 แบบนี้นะฮะถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะฮะรับรองว่าราคาดีนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ